ໝໍ້ກະປົດ ພີ່ນ້ອງ โอ้ย เป็นตาแซ่บ
ອ້າຍມາເບິ່ງ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເບິດທຸກຄົນເລີຍເດີ ຕອນເຊົ້າພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້แม่สีวิไลก็สิพาพี่พาน้องเข้าป่า บุป่าบุดงไปหายอดอินแคน สีกสานพันหวายเนาะพี่น้องเนาะ ไปก็บ่ได้ไปผู้เดียวเนาะ ไปกับบ่าวศรีวิไลเพิ่นพี่น้อง แม่ศรีวิไลก็ขอขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชมแม่ศรีวิไล บ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวหรืออยู่ฝั่งไทย ว่าอยู่ต่างประเทศ แม่ศรีวิไลก็ขอขอบคุณหลายๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องแม่ศรีวิไลแหน่เด้อพี่น้อง ไปลุ้นนำกันว่าสิได้บ่ยอดแคนพันหวายพี่น้อง ปะ
ปะลูก
พี่น้อง เห็นแล้วยอดแคนพี่น้องเอ้ย ป้า สงสัยมันออกแต่เหิงพี่น้องเอ้ย จนมันเป็นหมากพี่น้อง นี่หมาก หมากพันแน่ แน่ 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 บ่าวศรีวิไลเพิ่นก็เห็นยอดแคนพี่น้องเอ้ย ฮะ ยอดมันฮะ เดี๋ยวมาแกงใส่หนูพี่น้อง พี่น้อง ยอดแคนพี่น้องเอ้ย บ่าวศรีวิไลเพิ่นก็เอาผมยอด โอ้ หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ยอดแคนนี่ บ่าวศรีวิไลเพิ่นก็ปิดเอา ปิดเอา อ๋อ โต ยอดแคนนี่มันสิออกแต่เหิงเลยเด้นี่ได๋ ข้อยก็มาหาปิดเอากับลูกแต่ป่าแต่ดงพี่น้องเอ้ย ผู้ ป๊าด ที่โตผู้ ใส่กะต่าก่อนพี่น้อง บ่าวศรีวิไลเพิ่นก็กองเอาเลยพี่น้อง ยอดงามหางาม เริ่มออกหลายแล้วพี่น้อง ยอดแคน เพราะว่าผู้ใดบ่ฮู้จักเจอ มันจะออกตามฮ่องพี่น้องเอ้ย มันไปออกตามลำฮ่องนี่นะ ยอดแคนนะ ผู้ใดเคยไป ไปโลดตามริมฮ่องยอดแคนพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยไป มานำแม่ศรีวิไลเด้อพี่น้องเด้อ มาบ่าวศรี นี่พี่น้อง หน่อแคมคือแม่ศรีวิไลเว้าพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ คือหน่อหน่อไม้นี่พี่น้องนะ เพราะว่าเฮาสิไปแกงใส่หนูก็ได้พี่น้อง แกงได้เบิดทุกอย่างพี่น้องนี่ ข้อยก็จะเอาก่อนนี่ เอามาแกงกับยอดแคนพี่น้องเอ้ยฮะ พ้อหน่อแคม เอาหน่อแคม พ้อยอดแคน เอายอดแคนพี่น้อง น้อง คือแม่ศรีวิไลเว้าเนาะ อันนี้ก็แคมพี่น้อง หน่อมันก็กินได้ หลอกมันก็ไปเฮ็ดพลอยพี่น้อง ข้อยก็สิเอาเบิดทั้งสองอย่างพี่น้องเอ้ย หลอกมันก็เอา ยอดมันก็เอา เอาไปเฮ็ดพลอย ยอดมันน่ะฮะ แล้วอันหน่อมันน่ะเอาไปแกงพี่น้อง โอ้ย แม่ศรีวิไลก็เว้าผิดเว้าถูก ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย ปะ ลุ้นนำกันว่าสิได้บ่ โอ้โห หักคือควายหักนี่นะพี่น้องเอ้ย ฮึบ ยอดมันก็เอา หน่อมันก็เอา อันนี้ก็เมือเฮ็ดพลอยปัดเฮือน พลอยปัดเฮือนพี่น้องนี่ เมือแล้วก็ตากให้มันอันนั้นนะ เฮาก็ถักพี่น้อง ถักเฮ็ดพลอยปัดเฮือน ได้ทั้งสองอย่าง เฮาจั่งสิบ่ได้ซื้อได้จ่ายพี่น้องนี่ แม่ศรีวิไลเอาเมือไว้ปัดเฮือนแม่ศรีวิไลพี่น้องเอ้ย ไปหาเอาทุกอย่างพี่น้อง ไป ไปหาอีก พี่น้อง ข้อยมาฮอดนี่ก็เห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ข้อยก็จะหักเอาแขมก็ หน่อมันก็เอาพี่น้องไปแกง แกงก็คือแกงหน่อไม้แหละพี่น้องเอ้ย แซ่บได้ ผู้ใดบ่เคยมาเลย มากินนำแม่ศรีวิไลพี่น้อง ข้อยก็จะหักเอาแขมก่อนพี่น้องเอ้ย คือเว้าเนี่ย เอามาเฮ็ดพลอยนะพี่น้องเนาะ เฮาจะบ่ได้ซื้อได้จ่ายนะ ประหยัดเงิน ความหาพลอยยากจน หาพลอย มาเฮ็ดพลอยกวาดเฮือนก่อน มันก็จะงาม โอ้โห มันอยากอ่อนเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าคันมันอ่อนนะมันสิบ่คักพี่น้อง เพราะว่ามันจะซอดหั้นนะ แต่มันแก่ๆ มันคือจะละคักแน่นิดนึง เออ ตัวงามบ่ดีเนาะ นี่ๆๆ แบบนี้มันอยากคักพี่น้องเอ้ย นี่นะ มันแบบนี้ อันนี้มันอยากอ่อนหน่อยนึงพี่น้องค่ะ มันเป็นแบบดอกเหล้านั่นนะพี่น้องเอ้ย หามันมีสองประเภทเนาะ นี่พี่น้อง หน่อแขม ข้อยก็เห็นนะพี่น้องเอ้ย ข้อยก็สิเอามาแกงใส่หนู เอาหน่อมันนี่พี่น้อง นะ เอาหำ นี่หน่อแขมพี่น้อง คือหน่อไม้นี่พี่น้องเอ้ยฮะ ข้อยก็สิเอาไปแกงกินพี่น้องเอ้ย โอบ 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 หน่อมันก็เอา หลอกมันก็เอาพี่น้อง เฮาเมือนี่เฮาก็สิใบคือหน่อไม้นี่ แกงใส่หนูใส่อิหยังกระตอกกระแตอะไรเบิดพี่น้อง ได้เบิดทุกอย่าง นี่หน่อแขมพี่น้อง เขาเอิ้นหน่อแขม หน่อตั้งงามๆ เอาส่ำนี้พี่น้อง ความพอดีกินนี่ ความคือหน่อไม้พี่น้องค่ะ งาม อันนี้แหละพี่น้อง เขาเอิ้นว่าหน่อแขมนะพี่น้อง นั่น อันดอกมันก็สิเอาเมือเฮ็ดพลอย โอ้ย อันนี้ก็มาเข้าปากเฮ็ดหยังเนาะ อีเบ้านี่เนาะ ข้อยเอาหน่อมันแล้ว ข้อยก็สิเอาหลอกมันพี่น้อง ผู้หลายอีหลีพี่น้อง เอาเมือเฮ็ดพลอยพี่น้อง ไป เอาหลอกมันนำกัน โอ้ย ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືຄວາຍຫັກພີ່ນ້ອງ. ເອົາຫຼອກມັນກ່ອນ ຊິເມືອເຮັດພອຍ ມັນຈະມາງາມແທ້ນາ. ເພາະວ່າແຕ່ລະປີແມ່ສີວິໄລໄປຫາເອົາແບບນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາເມືອເຮັດພອຍໄວ້ປັດເຮືອນຜູ້ເຈົ້າ. ເຮົາຊິບໍ່ໄດ້ຊື້ໄດ້ແດະຫຍັງ ເພາະວ່າເຮົາຢູ່ແຕ່ປ່າແຕ່ດົງພີ້ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ແຕ່ໄຮ່ແຕ່ສວນ. ງາມອັນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາເພາະຄວາມຈົນທີ່ມັນມີຈຳກັດ ເພາະຄວາມຍາກຈົນ ເພາະຄວາມທຸກຄວາມຍາກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕ້ອງດີ້ນລົນຫາໄດ້ທຸກຢ່າງພີ່ນ້ອງ. ຄັນບໍ່ຫາກະ ໂອ້ຍ ຈັກຊິເຮັດຈັ່ງໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄດ້ຫຼາຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປຫາອີກ ຕໍ່ໄປອີກ. ບ່າວສີວິໄລເພິ່ນກໍຕັດເອົາໃຫ້ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕັດເອົາແຄມໃຫ້ແມ່. ເພິ່ນເອົາຜ້າພັນເອົາເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ ເອົາໃຫ້ເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາເບິດເງົາເບິດ. ເອົາແຄມກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊອມເອົາແຄມບ່າວສີວິໄລເພິ່ນພັນເຮີ. ມາເລີຍ ເອົາແຄມນຳແມ່ສີວິໄລພີ່ນ້ອງ ເອົາເມືອໄວ້ຖັກພອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍທີ່ເຮົາບໍ່ໄດ້ຊື້ໄດ້ຈ່າຍ ຄືແມ່ສີວິໄລເວົ້າຫັ້ນແຫຼະເນາະ ຫາດ້ວຍເຫື່ອດ້ວຍແຮງເອງ ເຮັດເອງກໍໄດ້ ຕ້ອງຊ່ວຍເຫຼືອເຮັດເອງກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ເມືອແລ້ວເຮົາກໍຕາກກ່ອນໃຫ້ມັນແຫ້ງ ເຮົາຈຶ່ງຊິໄປຖັກເຮັດພອຍເນາະ. ນ້ອງເອີຍ ງາມອະດີ ຫຼາຍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍດຽວແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມັນເກີດທຳມະຊາດ ມັນເກີດທຳມະຊາດ ເຮົາຕ້ອງໄປຫາເອົາມາເຮັດພອຍເນາະ. ອັນນີ້ຄືວ່າເກີດທຳມະຊາດພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ປູກໄດ້ຝັງມັນ ມັນເກີດຕາມປ່າຕາມດົງ ເຮົາກໍເລີຍໄປຫາເອົາມາເຮັດພອຍເນາະ. ໄປ ໄດ້ຫຼາຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ໂຫ ພີ່ນ້ອງ ແບກບັກໃຫຍ່ມາແລ້ວ. ໂອ້ໂຫ ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ແມ່ສີວິໄລດ້ວຍແຄມ ອຶບ ໄປຫາຍອດແຄນຕໍ່. ບ່າວສີວິໄລເພິ່ນກ້ອງເອົາໄດ້ເຫັນສອງກົກພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ມັນຈະຊິເປັນໝາກໄປເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫັ້ນ ເພິ່ນກໍກ້ອງເອົາລະຫັ້ນ ໜ້ອຍໆ ຄືຄວາຍເດ້. ອໍ ໂຕ ເຫັນຍອດແຄນອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ชู สิตัดบัดนาไว้กินลูก เพิ่นสิตัดกกมันพี่น้องเอ้ย ข้อยบ่เคยตัด กองเอาลูก กอง เพิ่นก็หักเอาเลยพี่น้องเอ้ย ยอดมันนะ อ๋อ โต งามอะดีพี่น้องเอ้ย สิแม่นคนบ่เห็นพี่น้องค่ะ อ๋อ ก็สิซอมเอา บ่าวศรีวิไลเพิ่นกองเฮอพี่น้องเอ้ย เอามาแกงใส่หนูพี่น้อง เพื่อว่าพ่อศรีวิไลเพิ่นถืกแฮ้ว เพื่อว่าแฮ้วถืกหนูพ่อศรีวิไลพี่น้อง แม่ศรีวิไลลืมเว้าว่ะ พ่อศรีวิไลถืกแฮ้วพี่น้อง ข้อยก็เลยลืมเว้านะ เพื่อว่าได้หนูในแฮ้วพ่อศรีวิไลพี่น้อง ข้อยก็เว้าไปก่อน ว่ามันสิได้หรือบ่ได้นะพี่น้องเอ้ย นี่ข้อยก็สิเอามาใส่แกงหนูพี่น้อง เมือเบิ่งว่าเพิ่นสิได้หรือบ่ได้นะ ข้อยก็ไปแต่เช้าพุ้นพี่น้องเอ้ยนี่ ข้อยก็ได้หลายเติบเป็นกำเลยพี่น้องเอ้ย มันจะแก่แล้วพี่น้องเอ้ย อย่าเป็นดอกเลย เป็นหมาก เป็นหมากน้อยนะฮะ งามอะดีพี่น้องเอ้ย มาแกงใส่แขม แกงใส่หวายพี่น้อง ฉีกสานใส่จักหน่อย มันสิแซ่บพี่น้องเอ้ย แกงหนูแกงกระแตคือจะมาแซ่บแท้นอ แกงใส่หนังเดาพร้อม หนังเดาสิบ่แกงใส่หรอก เพราะว่าแม่ศรีวิไลกินหนูได้ แม่ศรีวิไลแกงใส่ยอดมันแคนพี่น้อง ได้กำหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย เลาะไปตามฮ่องเรื่อยๆ พี่น้อง พี่น้อง ข้อยก็สิฉีกเอาสานก่อนพี่น้อง เอาบ่หลายดอก เพราะว่าแม่ศรีวิไลบ่มักปานใดสานเนาะ เบิ่งข้อยฉีกเอาก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ สานม่านเลยเนาะพี่น้อง สานก็ม่านเป็นพี่น้องเอ้ย แม่ศรีวิไลก็บ่เคยเห็นหรอกสานม่าน เห็นแต่คนม่านพี่น้อง แม่ศรีวิไลก็ฉีกสานบ่เป็นพี่น้องเอ้ย นี่ เฮาอยู่บ้านเวียงนะ เฮาก็เคยฉีกสานเป็น ก็ฉีกสานบ่เป็นพี่น้อง ข้อยก็ฉีกเอาบ่ได้ดอก ฉีกสานพันหลายพี่น้อง หวายก็ไปเอาแต่ไฮ่เพิ่นนะพี่น้องเอ้ย ก็ได้แกงใส่ แกงใส่ยอดแคนพอ ตอนนี้แม่ศรีวิไลก็ได้หลายเติบยอดแคนพี่น้อง ได้กำหนึ่งพี่น้อง พอได้ส่ำนี้เนาะ เอาแกงใส่หนูพี่น้องเอ้ย นี่พ่อศรีวิไลเพิ่นก็เอาหวายพี่น้องเอ้ย เอาก็เอาจักสองรวงก็พอเนาะ พอได้ไปตื่มใส่ยอดแคนนะพี่น้องเอ้ย ข้อยก็มาพันเอาแต่ไฮ่พี้ ออกมาแล้วพี่น้อง แต่ไฮ่ แต่ป่านั้น แต่เอาแขมนั้น ข้อยก็ได้มาพันเอาหวายแต่ไฮ่พี้ หาพ่อสีวิไลเพิ่นตัดพอแล้วพี่น้อง สองรวงพอแล้ว ปะ แดดอะดีพี่น้องมื้อนี้ ตัวนี้เขาก็ยอดแคนพี่น้องเอ้ยฮะ ในบักลายมันพี่น้องฮะ ข้อยก็ชอมแล้วก็แกงใส่หนูพี่น้องเอ้ย พ่อสีวิไลเพิ่นได้มา เพิ่นเผาแล้วล่ะพี่น้อง นี่แคมนี่ก็ค่อยเจใบกับใบแกงใส่นำกัน นี่แคมพี่น้อง พ่อสีวิไลเพิ่นได้มา ข้อยก็เลยบ่ได้เฮิบพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเผานะพี่น้อง เพราะว่าข้อยไปหายอดหนึ่งแคนพี่น้องเอ้ย เด้สิแกงใส่หนูนี่พี่น้อง ข้อยก็บายบายอยู่ตรงนี้
นาง แม่ แม่ บ้านกูหิน ของบ้านอัน ของบ้านน้องเดินไปอีก
ใบแคมอยู่พี่น้องเอ้ย ใส่กับแกงหนูนะ พ่อสีวิไลเพิ่นพักอยู่ ข้าวเฮ็ดจะกินข้าวเลยพี่น้อง มันเทนแล้ว ออกแต่เวียกไผออกแต่เวียกมันเนาะ แม่สีวิไลก็ไปหาแคมหาหวาย สีกสานพันหวาย หวายก็มาเอาอยู่แต่ไฮ่พี่น้องเอ้ย
เขามือละ
เพราะว่าย้านบ่าวคำพองเพิ่นไห้ เพราะว่าอยู่นำอ้ายเพิ่นหั่นนะ
นอนละนอนจะลุด
เพราะเพิ่นก็เข้าทางไฮ่พี่น้อง พ่อเพิ่นก็ขี้อู้พี่น้อง
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวพี่น้องเอ้ย
เอ้ย ขับรถขับรถ
นี่แม่น่ะ มันเริ่มแก่อ่อนได้
พ่อสีวิไลมันก็ตำบักพริกใส่แกงอยู่พี่น้องเอ้ย ข้อยกะใบสานใบพี่เด้ออยู่แต่พริก ยอดแคน แกงใส่หนูจังแซ่บ ซอยกันเฮ็ดพี่น้อง มันจังสิได้กินไว ใส่ข้าวเบือ ข้อยก็ไว้บายแต่พี่ บ่าวพ่อก็หยอกกันกับอ้ายเพิ่น บ่อักบ่แถอยู่ แคนบายกะแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย จะไปล้างใส่แกงหนูแล้วบัดนี้
น้ำแล้วนะ
ปลาร้า
ปลาร้า ปลาแดกอะไร
ปลาแดกแซ่บ ปลาแดกโน่ เออ ลุย เอาบ่
ໝໍ້ກະພົດເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂ້ອຍກໍຢາກກິນເຂົ້າແລ້ວ ປົງລະບັດນີ້ ໂອ້ ໂອ້ ພໍຊິບໍ່ໄດ້ເພິ່ນປົງພີ່ນ້ອງ ຂ້ອຍຍັງ
ຕຳອັນ ຕຳອັນ ມຶງຈະຕຳອັນ
ຕຳອັນບໍ່? ເອີ ຢ່າປະຕາເອີຍ ຈຸ ຈຸ ຈຸ
ພີ່ນ້ອງ ໂອ້ຍ ເປັນຕາແຊບ.
ອ້າຍມາເບິ່ງ ເຮົາເດີຕຳມັນມາໃຊ້ເຊີ ກູເບຍດອກ.
ລ້າງມືກິນເຂົ້າລູກ.
ເດີ ປ້າກິນເຂົ້າ
ເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກິນເຂົ້ານຳກັນເດີ. ແກງໜູພີ່ນ້ອງ ແກງໜູໃສ່ຫວາຍ ໃສ່ຫຍັງແຄນ.
ແຊບເນາະ. ມາ ໂອ້ ໂອ້ ແຈ່ວ ກິນແຈ່ວ.
ບ່າວສີວິໄລເພິ່ນກໍຊິໄປໃສ່ກັບໜູພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນຜ່າມັນຕົ້ນເຮັດເປັນແຊກເປັນແຊກ ແລ້ວເພິ່ນໃສ່ກັບພີ່ນ້ອງ. ຂ້ອຍກໍຊິໄປເບິ່ງເພິ່ນໃສ່ເນາະ ຜູ້ ຈັກໜ້ອຍຕິດຕາມຮັບຊົມໄປນຳກັນພີ່ນ້ອງ. ໃສ່ກໍບໍ່ອື່ນເພິ່ນໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍາມໄດ໋. ໂອ້ ເບິດແລ້ວເນາະ ໝາກສາລີກູເນາະ. ເພິ່ນຊ້ອນເຮັດແບບນັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນປ່ຽນມັນແລ້ວກໍເອົາໃສ່. ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຊິໃສ່ຂ້ອຍໜູພຸກນະ ເພິ່ນເວົ້າໃນທາງມັນໄປ ເພິ່ນເວົ້າ ວ່າໜຶ່ງກະແມ່ນບໍ່ ເພິ່ນວ່າ ໃສ່ເບິ່ງເດີ ໃສ່ໂລດ ມັນໄປຫັ້ນແຫຼະ. ຂ້ອຍກໍບອກເພິ່ນໃສ່ໂລດພີ່ນ້ອງ ວ່າມັນໄປຫັ້ນແຫຼະ. ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍຊິໃສ່ຫັ້ນ ເພິ່ນວ່າຫັ້ນທາງມັນມາ ທາງມັນມາແຕ່ພຸ້ນ. ມື້ອື່ນເຊົ້າຈັ່ງຊິມາຢາມພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຢ່າບໍ່ຜູກບໍ່? ຜູກພີ່ນ້ອງ. ກໍແມ່ສີວິໄລກິນເຂົ້າແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງ. แม่สีวิไลก็ขอขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชมแม่สีวิไลเนาะ บ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวหรืออยู่ฝั่งไทย ว่าอยู่ต่างประเทศ แม่สีวิไลก็ขอขอบคุณหลายๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องแม่สีวิไลแหน่เด้อพี่น้อง พอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ คลิปหน้าพบกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ